กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ วันเสาร์ที่ 19 พฤศจิกายน 2565 ปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์วันนี้ 102.48% หรือ 2,484 ล้านลูกบาศก์เมตร เทียบกับเมื่อวาน 103.15% หรือ 2,507.78 ล้านลูกบาศก์เมตร ระดับน้ำในเขื่อน 182.14 เมตร จากระดับทะเลปานกลาง เทียบกับเมื่อวาน 182.19 เมตร จากระดับทะเลปานกลาง ปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างวันนี้ 0.59 ล้านลูกบาศก์เมตร ระบายน้ำผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้า 14.08 ล้านลูกบาศก์เมตร ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับ